สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการรีดสติกเกอร์ตัวกำมะหยี่นะคะ ที่เป็นแบบรีดติดแบบนี้นะคะ วิธีการรีดก็ไม่ยากค่ะ เราก็จะหั่นตัว พลาสติกนะคะที่เป็นพลาสติกอะด้านหน้า อันนี้คือด้านใน วางลงตรงนี้ค่ะ เราก็จะทำการรีดติดด้วยเตารีดนะคะ ด้วยไฟกลาง ก่อนอื่นเราก็จะจัดวางให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ แล้วก็ใช้ผ้าเนี่ยค่ะ ผ้าบางๆ วางป้องกันไม่ให้เตารีดเราสัมผัสกับชิ้นงานโดยตรงนะคะ เพราะมันอาจจะ เรียบตายเกินไป วิธีการรีดก็ไม่มีอะไรค่ะ ใช้ไฟกลางแล้วก็รีดทับตรง ตัวไอ้นี้ของเรา เราไม่ต้องการให้มันตายไปนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยสวยค่ะ ถ้าราเฟียรีดมาก นี้เราจะทำการรีดทับตรงตัวอักษรค่ะ สังเกตนะคะว่ามันติดหรือยังให้ลองจับดู มันยังร้อนอยู่นะ เราต้องรอให้เขาเย็นตัวนิดนึง อันนี้มันอาจจะแบบขยับได้อยู่ แต่อันนี้มันยังไม่ติด 100% ค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะ ตัวพลาสติกที่ติดอยู่ด้านหน้าออกนะคะ ตรงนี้เราต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควรนะคะ ในการแกะสติกเกอร์ ลองจับดูค่ะว่ามันได้หรือยัง แง้มๆดู เนี่ยค่ะ ถ้ามันติดมันก็จะติดอย่างเงี้ยค่ะ ติดแล้ว แต่มันยังไม่ติด 100% นะคะ ดังนั้นเวลาเรา จะแกะเนี่ยเราต้องระวัง เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูใกล้ เนี่ยค่ะ พอเราได้ลักษณะนี้แล้วนะ ตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากค่ะ ในการลอก ห้ามลอกแบบแรงๆ ดึงพรวดไม่ได้นะ ต้องใช้นิ้วเนี่ยค่ะ กดทับตัวอักษร แล้วก็ค่อยๆลอกตัวพลาสติกออกค่ะ ทำมือเบาๆนะ ห้ามทำแรง มันจะขาดได้ค่ะ ถ้าเราดึงแรงแล้วก็หลุดออกมาเลย มันจะไม่ติดนะ อันนี้มันยังไม่ติด 100% ค่ะ เรายังสามารถขยับปรับแต่งตัวอักษรของเราได้ แต่เนี่ยค่ะระวังดึงนิดนึง ดึงช่วยเขานิดนึง กดทับไว้ค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ มันจะยังขยับอยู่ ต้องรอให้เย็นตัวนะคะ ถึงลอก โอเค ได้แล้วแบบนี้ ทีนี้เราจะปรับแต่งค่ะ ว่ามันได้ตำแหน่งที่เราต้องการหรือยัง ถ้ายังไม่ได้นะ เราสามารถแกะเขาออกมาแล้วก็ วางใหม่ได้ค่ะ เพราะอักษรยังไม่ติด 100% นะคะ ยังขยับได้ อันนี้เรายังแกะแล้วก็ปรับเขาได้ แกะแบบนี้เลยค่ะ มันแกะได้ ระวังนิดนึงอย่าให้ขาดแล้วกัน เนี่ยค่ะ มันยังขยับได้อยู่ เราก็ขยับแต่ง ดูว่ามัน balance หรือยัง พอดีหรือยัง ตามที่เราต้องการ เดี๋ยวเราจะรีดทับนะ แต่ก่อนที่จะรีดทับเนี่ยค่ะ เราต้องใช้แบบผ้ามากันตรงที่มันจะโดนเตารีด โดยเฉพาะตรงมุมตะข่ายค่ะ เราจะใช้ผ้าตัวเดิมนะคะ มาวาง ป้องกันไม่ให้ เตารีดสัมผัสกับชิ้นงานโดยตรง โดยเฉพาะตรงตะข่ายนะคะ ตรงสามเหลี่ยมนี้ไม่เท่าไหร่ค่ะ เพราะมันเป็นอะไรที่หนา เราจะสังเกตนะคะว่าพอรีดทับแบบนี้เขาจะติดตาย เขาจะติดแน่นขึ้นเอง เราก็ลองใช้นิ้วสะกิดสะกิดดูค่ะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ระวังอย่าใช้ร้อนมาก เดี๋ยวไหม้ เดี๋ยวหด นี่ค่ะ ลองสะกิดดู แต่ถ้าแบบมันหลุดอยู่แปลว่าไฟเบาไปนะ สังเกตด้วยค่ะ ปรับไฟให้ร้อนขึ้น เพราะว่าเตารีดของเรามันไม่เหมือนกัน ความร้อนมันจะต่างกัน เราก็สังเกตเอาค่ะ ถ้ามันไม่ร้อนพอตัวสติกเกอร์นี่ก็จะไม่ติดค่ะ ก็ยังหลุดร่อนอยู่นะ นี่ค่ะ รีดให้สนิทเลยค่ะ ติดตายเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องการใช้ปักนะ เราไม่ต้องการให้มันขยับอีก ถ้ามันติดตายแล้วมันจะทำงานง่ายมากขึ้นค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ รีดทับไปค่ะ สะกิดสะกิดดูก็รู้ค่ะว่ามันจับดูหรือตั้งดูก็หลุด ถ้ามันหลุดแปลว่าไม่แน่น อันเนี้ย นี่ค่ะ มันจะเป็นลักษณะนี้ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้เองค่ะ รอให้เย็นแล้วมันไม่นานค่ะ เป็นอันเรียบร้อย เราก็สังเกตดูว่าจับดูสะกิดดูถ้าไม่แน่นก็รีดทับแค่นั้นเอง ต่อไปเราจะไปรีดค่ะ เรียบร้อยนะคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ ลองทำดูค่ะ